ไปสดีค่ะมาพบทุกท่านค,นะค่ะจำข้ามแทงยาวใหนข้าเนาะจำข้าก็เอาข้อมูลลีลีข้อมมูนลีลีเสมาฝากตอนบันปีน้องเขาแทงในวันสิบห้าวันเหมือนในย้นนะาไหนข้าเนาะเอ่เคแต่ชาวเอวันนะันหนังหือเตมีข้อมูลลีลี่โยโก้อมมูนล,ลีลี่ลองสังอันไายลายอันลายลายลอันว่านัไลไลนเตมีไลไลไล่จะหือพองในนั้นปีน้อขเาวอย่าลืมเตะติดต,ตามเตะแชร์ share, อย่าก็เตะคอมเมนต์ ปันตั้งหันถึงลายไหนคะเนะาะออกค่ะก่อนดีดีกะทอมในหัวคอคอมูลในวันมือหน่าไหนคะเนะาะขยิ่งกอดเดีย่ยอนแนะนำตัวเจอกับอีกนึงในคะเนะาะขยิ่งกอดเป็่งกน ขายของเนื้อออนไลน์เหมือนกันค่ะยอก็ขายโค้าใต้ขายอาหารเสริมรองไปอยู่ดีตัวเจ้าเก่าในคัเนาะโอเคสววาวพี่น้องเขาไลใจ่โคตดใต้ห่างดีดีในก็อย่าลืมต้องตักถามมาในข้อความไรในคัเนาะเยอก็สววาวพี่น้องเขาเยอะลุ่มลาตัวเจ้าเก่าลุ่มลาไปอยู่ดีตัวเจ้าเก่าแล้ลุ่มลารองห่างดีตัวเจ้าเก่าในอย่าลืมต้องตักถามมาในข้อความไรขยิ่งมีอคอลลาเจนลังนกสีทองเยอะก็อา มีน้ำมันงาไหนคะเนาะยอะยก็สินค้าโดใหม่ๆก็มีมาจอมเทงต้องตักถามกันอะไรเน้่ยเว่าไหนคะเนะเาะโอเคหนังคือเรียมซุ้มขายามเข้ามาถอมจ้องกันสามหกคอกำเหลียวเย่าไนคะเนะเาะโอเคสามหกคอนี่อ่ามันบอกว่าความรู้สึกแสดงกับเราว่าเรากำลังเข้าสู่อ่า หนึ่งในคนสำเร็จนั่นแล้วนะคะเนาะออกคมีเจอหือข้อที่หนึ่งจงยินดีเรื่องราวดีๆทุกๆเรื่องและยินดีกับทุกคนที่ได้ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเนาะออเคเาก็โหลลายยินจมจอมอกูเจอกูเมียวดีผ่านเข้ามาในะ ะจะปานเท้าไหนคะเนาะย่อก็หันปืนไล่ยลีไล่เป็นหันปืนมักมีอ่องมันเท้าก็ยินจมจมจอมเท้าก็เกี่ยวใจจอมเท้าก็มีดังเสื้อใจจอมไหนคะเนาะอันนั่นปองว่าเท้าอ่ำมีดังว่นอีสางตีมันเฮ็ดไทยเท้าอ่ำมีดังเสื้อใจย่อมไหนเท้าป่วยเป็ดมันย่อเท้าป่วยกว่าจอมนำจอมในเป็ดยาวกำใน มีแต่ลองตั้งเกี่ยวใจมีแต่ลองตั้งเส้อใจมีแต่มีแต่ลองยินหลีจ้อมตัวเจ้าเก่าเลยลองยินหลีจ้อมเปิลปืนเปินไลปืนไลป่นไหนคะเนาะอ๋อค่ะอันนั้นบอกว่าเฮาเดียรยังเข้ากว่าเปินก้นสาเร็จเปินก้นอ่องมันเหมือนเจ้าหนังผู้อ่องมันเขาเย้าไหนคะเนาะอ๋อค่ะหัวข้อที่สองไหนคะเนาะตื่นเต้นตลอดเวลาไหนคะเนาะอ๋อค่ะอ่ะว่าเฮาตีเฮ็ด การอนไรก็ขคยาเข้าเฮ็ดอีสังก็คยาเข้า,ารู้สึกว่าเข้าอุ้ยเกี่ยวายตื่นเต้นเฮ็ดเดียวก็อ่ารู้สึกโล่งอกโล่งใจรู้สึกว่า,าเฮ็ดอะไรก,ก็มันป่คึกเขมมันป่นอ่าอันมันปะเมียนอกเมียนใจเข้าอยู่ กูอานกูเมอเนนคะนาเนาะอะคะตื olla, standing, long, aba, babies, ่นเต้นตลอดเวลาลองการลองงานลองอีสังก็ก็อย่าลองฮดทบเบินก็ก็อย่าลองฮดทบปวงอันเค้าก็แค่อย่าลองอ่าเหตุการณ์อันบ่ามาก็ก็แค่อย่านะคะเนาะเออเฮาก็เลยตื่นเต้นตลอดเวลาเนี่ยปองว่าบ่เฮาเป็นเซือนนั้นปองว่าเฮาติยังเข้ากว่าเปงก้นอ่อนมันเปงก้นอ่า ประสบความสำเร็จเหมือนเจ้าหนังเปิืนเขายาวในะคนะเนาะเอาค่ะอันในกอบินหัวคอที่สองไนะคนะเนาะหัวคอที่สามไนะคนะเนาะสนุกและมีความสุขในสิ่งที่ทำไหนะคนะเนาะเอาค่ะเฮาเฮ็ดอีสังก็เขยาวเฮ็ดการอันละก็ขายาวในะคนะเนาะเฮาก็อ่าตี มีดังเสือใจเลยตั้งเกี่ยวใจไหนะคนะเนาะเยอะก็หักในการตีอนตันเท่นะาเฮ็ดไหนคะเนาะหักตีหักตีอนันเท่าเบินอยู่ไหนะคนะเนาะเอาค่ะอันมาเหตุการณ์ก็ย่อมีใจหักในตีอันเท่าเฮ็ดการณ์อยู่นั่นไหนะนะคะเนาะเอาค่ะอันในก็ปองว่า,าเท่าบินก้นสามเหลี่ยมเ่าเท่ากูย่า,างเขาในาก้นสามเหลี่ยมเขา,าเท่าบิน หนึ่งในนั้นยาวในนั้นขค่ะเนาะเอาค่ะอันนี้ก็เป็นสามฮอร์อมูลความรู้สึกดีๆกำลังจะเข้าสู่อ่าคนสำเร็จหนึ่งในนั้นแล้วในค่ะเนาะเอาค่ะอันนี้ก็เป็นหอร์คอมูลดีๆดีมาบอกลาดเด่กพี่นอ้องค่ะมาแบ่งปันเัน,นพี่นอ้องเขาในค่ะเนาะสรงว่าคลิปนี้มีข้อมูลดีๆข้อมูลดีๆอ่าพี่นอ้องค่ะเก็่ไลน์ไหนก็อย่าลืม ติ๊กแชร์กับบันเอ้ก็นำนำในคันเนาะเฮาก็อย่าลืมมาปันต่างหันถึงคอมเมนต์แต่คลิปในไลน์ในคันเนาะหนังหื้อเฮามีข้อมูลอีสังเสเฮาก็มาหมอกลดัดในการมาแบ่งปันในการหนังหื้อเฮาป่อเป็นอ่าใครยิ่งมีข้อมูลอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พีน้องเขามีอยู่ห้หาสิบเปอร์เซ็นต์นเพราะว่าเฮามาลับในการนมันติดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์สมกันในคันเนาะโอเคโอ้เฮามีเฮาสอนไว้ว่า ปีหู้หนึ่งน้องหู้สองคืงปองสร้างกว่าซ่อมการเท่าบ่คืนอย่างในค่ะวเนะเาะอ๋อค่ะหนังหรือมันบ่เด็กคืนอย่างในนั้นพี่น้องเขาเขาก็เอาข้อมูลอันนีๆตีพี่น้องเขาพูดเสียแล้วเลยมาหมอกลาดปั่นขยิ่งนะตัดคลิปในไลน์ในค่ะเนะาะเพราะฉะนั้นก็วันในวันเหมือนไหนขยิ่งก็ดียันยินจงกูก็ดีมาปั่นแห้งใา่เลยดีมาคอมเมนต์ติดตามอยู่ กูค <icana>, ีบตีมาตัวอยู่ก네ูคีบฮันต่อพ่อสุดไนคะเนาะออเคสองมาพบทบกันแทงในตอนตั้งนาไหนคะเนาะตาเศร้าเอ็ดวันเขาดึงเดรอะไรพบทบกันอยู่กูคลิปกูคีบไหนคะเนาะออค่ะยอดไทยกูก็กำลีเละมีตั้งเสื้อใสเกี่ยวใสฮารเป็นผู้อ่องมันกันกูก็กูก็ไทยรละบินซาเทหลงเมืองใต้ไหนคะเนาะบ๊ายบายค่ะ